เขาไปได้ทุนงบประมาณการผลิตมาจากไหนเนี่ยผมขอรู้จักคนคนนั้นหน่อยได้ไหม ประกาศครับประกาศหลังจากนี้จะไม่มีคำว่า ZTE Blade หรือ ZTE Nubia อีกแล้วนะครับเราจะมาจดมาจำเพียงชื่อที่เรียกง่ายๆสั้นๆว่า Nubia A Series โอเคไหมคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับมือถือ 4G จาก Nubia ในรุ่น A36 และ A56 โดยเวลาที่ผมพูดถึงรุ่นไหนอยู่เพื่อความไม่งงครับผมจะขึ้นเป็นชื่อรุ่นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้คุณผู้ชมได้รู้ได้ทราบกันอย่างแน่ชัดว่ามันแตกต่างกันอย่างไรฝั่งนี้เองคือ Nubia A36 ครับมีตัวเลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันเริ่มต้นตั้งแต่ Titanium Gold Nebula Black และปิดท้ายด้วย Aqua Green นะครับสีดำอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเป็นลวดลายไม่ได้มีเป็น texture ให้เราแบบจับสัมผัสได้เราจะเหลือบเห็น glitter แบบบางๆที่ผิวฝาหลังของเขาเวลาที่เราถือจับสัมผัสตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นฝาหลังผิวมันนะครับหลายๆคนชอบถามถึงกันซะเหลือเกินถามกันเหมือนว่าผมเองเป็นผู้ผลิตซึ่งหลายๆคนก็อยากรู้ครับว่าฝาหลังตัวเครื่อง body ตัวเครื่องใช้วัสดุอะไรต้องพูดกันแบบตามตรงนะครับคือถ้าผู้ผลิตเขาไม่ได้บอกผมมาเนี่ยผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับผมทำเต็มที่ในทุกๆคลิปและงั้นเอาอย่างนี้ครับหลังจากนี้เนี่ยผมจะพยายามบอกให้ได้ว่าฝาหลังทำมาจากอะไรเพราะฉะนั้นถ้าดูจากราคานะครับไม่ว่าจะเป็น Nubia A36 หรือว่า Nubia A56 เนี่ยยังไงยังไง body ฝาหลังกับขอบตัวเครื่องก็เป็นพลาสติกครับไหนๆผมตอบพี่แล้วว่ามันคือพลาสติกพี่ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยได้ไหมงั้นเราไปต่อกันที่ Nubia A56 ฝั่งนี้กันเลยดีกว่าครับสีที่ผมถือจับอยู่นี้ก็เป็นฝาหลังสีดำเช่นเดียวกันลูกเล่นเหมือนกันครับเวลาส่องกับแสงเนี่ยในบ้านนอกบ้านก็จะเห็นเป็น glitter บางๆไม่ได้มี texture ไม่ได้มีลวดลายนะครับและแน่นอนว่าผิวสัมผัสเนี่ยก็เป็นแบบมันเงาเช่นเดียวกันตัวเครื่องฝาหลังก็เป็นพลาสติกครับโมดูลกล้องเนี่ยจะแตกต่างกันแบบชัดมากๆถ้าเริ่มกันที่ฝั่งของ A36 นะครับโมดูลกล้องจะมีขนาดใหญ่เหลือบกับแสงและเป็นสีลุ้งๆออกแนวคลามๆน้ำเงินม่วงตัดไปตัดมาแบบนี้ความนูนของตัวกล้องเนี่ยมันจะนูนออกมาจากตัว body นิดเดียวนิดหน่อยเท่านั้นนะครับในเรื่องสเปคกล้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาล่ะเรามาดูในฝั่งของ Nubia A56 ครับฝั่งนี้เนี่ยโมดูลกล้องจะไม่ได้แบบกินพื้นที่เยอะกับรุ่นที่แล้วนะครับทิ้งท้ายความสวยงามด้วยการทำโมดูลกล้องให้มีเฉดแบบ rose gold ความนูนของตัวกล้องผมบอกเลยว่ามันไม่นูนออกมาเลยครับโมดูลกล้องใช้พื้นที่ยังไงตัวกล้องก็จะฝังเข้าไปด้านในยังไงอย่างนั้นครับนึกถึงภาพเตากระทะไฟฟ้า ที่เป็นรูปแบบอินฟราเรดเอาล่ะคราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดีไซน์ขอบด้านข้างตัวเครื่องครับ เริ่มต้นตั้งแต่รุ่นน้องรักครับ Nubia A36 ด้านบนเป็นอย่างไรกันบ้าง เรียบแร่ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆทั้งนั้นนะครับ ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องก็จะมีเป็นที่เก็บซิมถาดเก็บซิมของเขาเป็นแบบ Triple Slot นะครับ สามารถใส่ซิมได้ 2 เบอร์ เป็นรูปแบบ 4G สามารถเพิ่มพื้นที่ความจุความจำเป็นรูปแบบ Micro SD card ได้อีกหนึ่งช่องโดยที่คุณไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นกันและในมือถือตัวแบบ 5,000 บวกบวกตัวหมื่นบวกบวกไม่รู้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่และขี้งกขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ขวามือของตัวเครื่องก็จะประกอบไปด้วยเพิ่มและลดเสียง รวมอยู่ในปุ่มเดียวกัน และก็ปุ่มปลดล็อกหน้าจอเนี่ยจะเป็นปุ่มสีแดงเด่นแบบนี้เลย รองรับสแกนใบหน้าอย่างเดียวนะ เอาล่ะเรามาดูกันที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ จะประกอบไปด้วยนี่เลยรู 3.5 มิลลิเมตรสำหรับเสียบหูฟังแบบสายด้านข้างกันเป็นไมโครโฟนรับเสียงสนทนาสาย USB Type C และปิดท้ายด้วยลำโพงนิ้วชี้ขวามือด้านบนนะครับ อยากรู้กันไหมครับว่าในกล่องให้อะไรกันมาบ้าง นี่คือเคสใสแบบนุ่มนิ่มครับ ผมขยำให้ดูว่ามันนิ่มจริง ๆ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้บดบังความสวยงามสักเท่าไหร่อะใส่ให้ดูเลยแล้วกัน ไม่ใส่เดี๋ยวคนดูก็บ่นอีกเนาะ เวลาผมทำให้ดูทุกอย่างช่วยชมผมหน่อยได้ไหมซับแรงกระแทกได้ก็ถือว่าปลอดภัยดี ในกล่องไม่ได้จบแค่นี้ครับ จะมีเป็นสายชาร์จกับอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ด้วย รูปแบบการชาร์จเป็น USB ไปยัง USB Type C นะครับ รูปแบบขาปลั๊กเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะครับ ความเร็วในการชาร์จยังไม่บอกได้ไหมขออุบเอาไว้ก่อนเนาะ เราไปต่อกันที่ Nubia A56 กันเลยดีกว่า ดีไซน์รอบๆเครื่องคล้ายกันมากๆครับ ด้านบนของตัวเครื่องเรียบแร่ไม่ได้มีอะไร ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องตำแหน่งเดิมครับ จิ้มออกมาให้ดูเช่นเดียวกันครับ โชว์ก็ต้องโชว์ทุกอย่าง เป็นรูปแบบ Triple Slot เก็บได้ 2 ซิม 4G และก็สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ไม่ขอพูดซ้ำแล้วนะครับ ด้านขวามือนะครับเป็นเพิ่มและลดเสียงรวมอยู่ในปุ่มเดียวกัน แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอที่มีจุดหนึ่งไม่เหมือนแน่ๆ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยรองรับการสแกนลายนิ้วมือ ที่ปุ่มแดงๆด้านข้างเครื่อง คราวนี้มาปิดท้ายด้วยด้านล่างของตัวเครื่องครับ จะประกอบไปด้วยรูสำหรับเสียบหูฟังไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ Type C สำหรับชาร์จ ปิดท้ายด้วยลำโพงนิ้วชี้ขวามือด้านบนนะครับ ในกล่องให้ของมาเหมือนกันไหมอ่ะผมพามาดูครับ นี่คือเคสนุ่มนิ่มแบบใสนะครับ มีมาให้ ถามว่าใส่แล้วบดบังไหมอ่ะใส่ให้ดูครับ นี่ทำให้ดูทุกอย่างแล้วนะ ผมว่าคุณต้องชอบผมบ้างแล้วแหละนะเวลาที่เอาเรามาเทียบกันเนี่ย ไม่ว่าจะฝั่ง A36 หรือ A56 ใส่เคสวางข้างๆกัน ความเป็น glitter เนี่ยอาจจะแบบหายไปค่อนข้างเยอะ มันอาจจะไม่ค่อยสะท้อนกับแสง แล้วสิ่งที่ได้ในกล่องลำดับสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยปลั๊กหัวกลมเหมือนเดิม Type A to Type C เหมือนเดิม ความเร็วในการชาร์จเก็บเอาไว้ก่อน อุบเอาไว้ก่อน ยังไม่บอก คราวนี้ดีไซน์รอบตัวเครื่องบอกไปหมดทุกอย่างแล้วครับ อย่าลืมนะ ผมบอกแล้วอย่าลืมกดไลค์ไปด้วย โดยที่ panel หน้าจอเนี่ยจะเป็น IPS ขนาด 6.75 นิ้วนะครับ การแสดงผล Resolution HD Plus หรือเป็นขนาด 1,600 คูณ 720 พิกเซล แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆว่า 720p ในด้าน refresh rate นะครับ ก็จะรองรับการแสดงผลสูงสุด 90 Hz โดยที่ค่าโรงงานจะเลือกค่าเริ่มต้นเป็นอัตโนมัติเอาไว้แบบนี้นะครับ ใครอยากจะปรับ 60 Hz ตลอดเวลาทำได้ครับ หรือจะล็อกค่าเป็น 90 Hz ตลอดเวลาก็ทำได้เช่นเดียวกัน เวลาเลื่อน เวลา touch เวลาที่เราแบบว่าหาเมนูหรืออ่าน feed ลื่นไหลแน่นอน ผมตั้งค่าความสว่างไว้อยู่ในระดับ 10% เท่านั้นเองนะ ผมลองเลื่อนแบบสูงสุดให้ดู เลื่อนแบบทั้ง 2 รุ่นให้ดูแบบนี้ เป็นไงครับ ความสว่างกล้องมันหลอกครับ เอาตามตรงดูจากสายตาผมเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าความสว่างสูงสุดเท่าที่จอของทั้ง 2 รุ่นทำได้เนี่ย มันประมาณว่าใช้งานในอาคารเป็นหลัก ใช้เปิดแอปพลิเคชันนำทาง ขับแอปนั้นแอปนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยจอของเขาเนี่ยยังสู้แสงไม่สุด ถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปใช้งานได้ครับ ตามสเปคแล้วเนี่ยตัวเลขจะอยู่ที่ 500 nit ครับ แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเครื่องราคาประมาณนี้เขามีเซ็นเซอร์วัดแสงมาให้ด้วย คุณสามารถกดตัว A ข้างหน้าตรงนี้แล้วคราวนี้คุณจะเดินออกนอกอาคาร เข้าไปอยู่ในร่มใต้ต้นไม้อะไรประมาณนี้เขาก็สามารถจะปรับความสว่างของตัวหน้าจอแบบอัตโนมัติให้เรา แต่สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนั่นก็คือใครที่มีความจำเป็นจะต้องเปิดหน้าจอแบบยาวๆนานๆ มาดูกันที่เมนูนี้ครับ ระยะเวลาหมดหน้าจอทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ เขาสามารถเปิดหน้าจอแบบไม่ปิดเลยได้ครับ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยออกแบบดีไซน์มาให้เรามองตรงๆกับจอเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราเอียงจอไปนิดเดียวนิดหน่อยเท่านั้นอ่ะผมทำให้ดูครับ บางทีบางมุมเนี่ยความสว่างมันจะเหลือบมากเลย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เอียงหน้าจอพลิกไปนิดเดียวความสว่าง drop หายไปเกิน 50% หน้าจอแบบนี้ออกแบบมาให้คุณมองตรงๆ และสีจะสว่างสวยสดตามที่ผมได้ทำให้ดู สรุปง่ายๆนะครับว่าในเรื่องของหน้าจอไม่ว่าจะเป็นขนาด panel จอความสว่างจอ refresh rate เนี่ยทั้ง 2 รุ่นสเปคเดียวกันแบบเป๊ะๆเลยครับ เราเพิ่มความดังเสียงสูงสุดให้ดูครับ นี่ครับ เราสามารถเปิดได้เต็มที่คือ 100% เท่านั้น ไม่ได้มี volume booster นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเหมือนว่าจะไม่ได้มีคำสั่งเกี่ยวกับการ EQ เสียงมาให้นะครับ ว่าอยากจะได้เสียงแหลมว่าอยากจะได้เสียงทุ้มต่ำอะไรประมาณนี้ปรับ EQ เสียงไม่ได้ เอาล่ะเราไปดูต่อกันที่ฟังก์ชันอื่นๆครับที่มีความจำเป็นในมือถือรุ่นมาตรฐานครับแอป Duplicator หรือว่าการโคลนแอปนั่นแหละ ปกติแล้วเนี่ยเราก็คงจะซีเรียสว่ามันโคลน Line ได้ไหมมันโคลนแอป Facebook ได้ไหมมันโคลนแอปเกมได้ไหมเขาจะโคลนได้เฉพาะแอปโซเชียลหรือแอปพลิเคชันที่เราเล่นกันแบบเพลินๆ Facebook IG Messenger อะไรเงี้ยทำได้ แล้วมันมีสิ่งหนึ่งครับเป็นลูกเล่นพิเศษกับการแสดงผลบนหน้าจอนะครับเขาตั้งชื่อว่า Live Island เวอร์ชัน2.0 ครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีมาให้เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับ โดยที่ค่าโรงงานเนี่ยเขาเปิดเอาไว้แล้ว การแจ้งเตือนแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายคือ การแจ้งเตือนสถานะของแบตเตอรี่หูฟัง คือไม่ใช่ว่าเขาจะแสดงผลได้จากทุกแอปนะครับ มันจะเป็นเฉพาะบางแอปที่เขาได้พัฒนามาสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน คราวนี้เรามาดูฟีเจอร์ gesture และการเคลื่อนไหวนะครับ วิธีการแคปหน้าจอของ Nubia A36 กับ 56 นั้น ไม่ใช่เป็นการลาก 3 นิ้วลงมา แต่เป็นการใช้ 3 นิ้วเหมือนกัน แตะค้างไว้ที่หน้าจอ แล้วก็เลือกพื้นที่การแคปจออีกครั้งหนึ่งโอเค วิธีการประมาณนี้นะ เราอยากรู้ว่าถ่ายวิดีโอหน้าจอทำได้ปะเพราะว่าเป็นมือถือรุ่นเริ่มต้นไงบางรุ่นเขาตัดออกไป ซึ่งคุณผู้ชมต้องรู้ก่อนนะ ไม่ใช่มารู้ทีหลัง เราปัด shortcut ลงมาแบบที่ผมทำให้ดู มันจะมีไอคอนรูปกล้องวิดีโอเนี่ยนะ กดเข้าไปก็จะเด้งเป็น overlay แบบนี้ครับ เราสามารถเลือกปิดเลือกเปิดไมโครโฟนได้ เราสามารถเลือกเอาเสียงจากระบบหรือเสียงจากเกมได้จากหน้านี้เลยนะ ใครไม่ต้องการก็กดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ แล้วสลับมาเป็นไมค์อย่างเดียวก็ได้ หรือจะเปิดทั้งคู่ก็ได้ทำได้หมด ไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่าอะไรวุ่นวายเนี่ยพอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเรากด record ไปเลยที่ปุ่มแดงๆ พอเราอยากจะหยุด record กดปุ่มสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็จะได้เป็นคลิปวิดีโอบันทึกหน้าจออย่างเรียบร้อยแล้ว ความละเอียดการอัดวิดีโอหน้าจอที่ได้จะอยู่ที่ 1600 คูณ 720 นั่นก็เท่ากับว่าเป็นไซส์เดียวกับหน้าจอของมือถือเขาเลยนะครับ และสำหรับฟีเจอร์พื้นฐานทั่วๆไปนะครับที่เราก็ขอพูดไว้หน่อยแล้วกันเผื่อมีคนอยากรู้ นั่นก็คือฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งเป็นจอคู่หรือหน้าจอ pop-up ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดก็ตามที่อยู่ในคลิปนี้นั้นไม่สามารถแบ่งจอหรือว่าทำ pop-up ได้เลยนะครับ และด้วยความที่ว่าถ้าเราตัดสินมือถือรุ่นใหม่ด้วยราคาเนี่ยเราคงจะพลาดอะไรดีๆไปครับ เพราะเราคงจะคิดไปเองอะนะด้วยมาตรฐานของแบรนด์อื่นๆว่าโอ้ยราคาแค่นี้ฟีเจอร์ไม่เยอะหรอกแต่ใช้ไม่ได้กับ Nubia ครับ เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ต้องอวยอะไรเลย เพราะว่าความจริงเรามีให้เห็นแล้วใน Nubia รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น V70 กับตัวดีไซน์ที่แบบซีรีส์เดียวกันมันออกมา 3 รุ่นอ่ะลองย้อนกลับไปดูได้ ตัวนั้นก็ราคาไม่แพงแต่ตบเรียบทั้งตลาดเลย พอมาเป็นรุ่นนี้ก็คอนเซปต์คล้ายกันครับ ราคาเครื่องนั้นตัดสินใจไม่ได้ว่าดีไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องมาดูรายละเอียดปลีกย่อยกัน เพราะเรื่องนี้ผมก็ย้ำมาโดยตลอดครับว่ามันคือเทคโนโลยีใหม่ เราสามารถใช้ Google Gemini ได้ในมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้ แต่ไม่ใช่แค่ว่ามันเป็น Gemini ที่พิมพ์อย่างเดียว หรือว่าสามารถจะป้อนข้อมูลธรรมดาธรรมดาได้อย่างเดียว เราสามารถใช้ Gemini Live ได้ด้วยครับ Gemini Live คืออะไรย้ำกันอีกทีมันเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง
สวัสดี นี่คือ Gemini เรากำลังจะใช้ฟีเจอร์ไลฟ์ที่แค่คุยก็หาข้อมูลในหัวข้อ หรือไอเดียที่ซับซ้อนได้ แต่ก่อนจะเริ่มโปรดดูข้อมูลสำคัญต่อไปนี้
โต้ตอบกับเราแบบเรียลไทม์ได้
ได้เลย
ผ่านการพูดด้วยเสียงของเราเลยครับ
Nubia A56 รุ่นนี้มีจุดเด่นที่หน้าจอใหญ่ แบตอึด และราคาเป็นมิตรค่ะ
เขาก็จะตอบกลับมาแบบที่เราไม่จำเป็นต้องอ่านข้อมูลอะไรให้มันปวดหัวเลย มักจะมีอยู่ในสมาร์ทโฟนราคาถ้าเกิดว่าเป็นมาตรฐานแบรนด์อื่นนะ ผมเดาว่า 4,000 บวกๆแต่อันเนี้ย 2,000 กว่าๆมีให้ใช้ไม่ตัดออก แล้วเขาจะมีเทคโนโลยีอันใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้เป็นของเฉพาะแบรนด์ Nubia เลย คนอื่นมาลอกมาใช้งานของเขาไม่ได้นะครับ เราจะปัดมาที่หน้าเมนูและหาคำว่า Nubia Link Free ซึ่งทั้ง 2 รุ่นมีเหมือนกันครับ มันคือฟีเจอร์ในการใช้โทรออกหรือแม้แต่กระทั่งส่งข้อความฟรีผ่านบลูทูธครับ เทคโนโลยีนี้จริง ๆ มีคนคิดค้นมานานนานแล้ว แต่ก็ใช้จริงไม่ได้สักทีด้วยความที่อะไรฮะ มีข้อจำกัดว่ามือถือทั้งต้นทางปลายทางจะต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน ซึ่งเทคโนโลยี Nubia Link Free ก็เป็นเหมือนกันครับจำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อ Nubia เท่านั้น ในกรณีที่เราอยู่ในงานคอนเสิร์ต คนเป็นหมื่นๆ คนมาดูคอนเสิร์ตในงานเดียวกัน ส่วนใหญ่แล้วเครือข่ายมือถือมักจะล่มถูกต้องไหมฮะ ติดต่อเพื่อนก็ไม่ได้ จะโทรบอกเพื่อนว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับ เปลี่ยนให้เพื่อนทั้งแก๊งอ่ะมาใช้ Nubia หรือให้เขาซื้อเป็นเครื่องเสริมก็ได้ เพราะว่ามันราคาแค่ 2,000 กว่าบาทเอง คุณอยากจะใช้แบรนด์อื่นแบรนด์หลักอะไรของคุณก็ใช้ไป แต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปในงานคอนเสิร์ตหยิบ Nubia เปิดลิงก์ฟรีขึ้นมา เปิดบลูทูธขึ้นมา ส่งข้อความหรือโทรคุยหากันได้ ระยะความไกลเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่หลัก 10 เมตร ไปจนถึง 100 เมตร ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย คราวนี้ผมก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากรู้แล้วผมก็คาดเดาว่าคุณผู้ชมอยากรู้เหมือนกัน ราคาเครื่องเท่านี้เนี่ยได้ Android อะไรเหรอ คือถ้าเป็นมือถือสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสัก 3-5 ปีเนี่ยเราอาจจะได้ Android ตัวแบบกระจ่อยหลอยอะตัวแบบกากๆ ตัวตัดฟีเจอร์ออก ตัว Facebook Lite Messenger Lite YouTube Lite <laughs> Line เวอร์ชัน Lite ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่แล้วว่านี่คือ Android เวอร์ชัน15 ครับ เป็น 15 เพียวๆ ไม่ใช่ 15 Lite ไม่ใช่ 15 Go เพราะฉะนั้นตัวเครื่องราคา 2,000 กว่าบาท Android เวอร์ชันเต็ม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาตัดทิ้งเรียบไปหมดแล้ว อ่ะคราวนี้เรามาเข้าสู่เรื่องความเร็วแรงครับ ผมขอเฉลยไปเลยแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ CPU GPU เหมือนกันเป๊ะครับ ไม่ต้องมาแบบว่า buff คะแนน buff GPU Gen นู่นนี่นั่นกันแล้ว เพราะเหมือนกันเลยนะ ในฝั่งของ CPU นะครับจะเป็น Unisoc T7200 การประมวลผล Octa Core Clock Speed จะอยู่ที่ 1.6 GHz ครับ GPU เป็น Mali G57 MP1 แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยนั่นก็คือในด้านของ ROM นะครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวเลือกให้คุณแบบไม่ปวดหัว เพราะว่ามันเป็นรุ่นและสเปคไปเลย ในฝั่งของ Nubia A36 นะครับ จะเป็น RAM 4 และสามารถขยาย RAM ด้วยตัวซอฟต์แวร์ไปอีก 4 กลายเป็น RAM 8 ครับ แล้วก็ในด้านของพื้นที่การเก็บข้อมูลหรือว่า ROM เนี่ยจะอยู่ที่ 64 จิกนะครับ ตามตัวเลขนี้เลย กับอีกฝั่งหนึ่งครับ Nubia A56 ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแรมเริ่มต้น 4 ครับ แล้วก็เพิ่มด้วยตัวซอฟต์แวร์ไปอีก 4 เป็น 8 จิกครับ ตัวพื้นที่การเก็บข้อมูลจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าฝั่งของ A56 เนี่ยจะเป็น ROM 128 กิกเขาให้ Wi-Fi มาแบบไม่อั้นครับ ก็คือทั้ง 2.4 และก็ 5 GHz เลย ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อให้ดูอยู่ Wi-Fi 5 GHz มีให้ใช้นั่นเองครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เรื่องของกล้องกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่ากล้องของทั้งมือถือ 2 รุ่นนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจนเริ่มตั้งแต่ Nubia A36 ครับ กล้องหลังเนี่ยจะมีมาให้ 2 ตัวนะครับ โดยที่ตัวหลักเนี่ยความคมชัด 13 ล้านพิกเซล มีระบบ auto focus มาให้นะครับ สามารถใช้ถ่ายภาพยื่นมาใกล้ๆกล้องแล้วด้านหลังเป็นเบลอๆนวลๆตาอย่างเงี้ยทำได้ กล้องตัวที่2เนี่ยจะมีความละเอียดความคมชัดอยู่ที่ 80,000 พิกเซล กล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นรูปแบบ fix focus หรือไม่สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้นั่นเอง คราวนี้เราไปดูกล้องในฝั่งของ Nubia A56 ครับ เขาจะให้มา 3 กล้องด้วยกัน โดยที่กล้องตัวหลักมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลมาพร้อมกับระบบ AI ครับ กล้องตัวที่ 2 และกล้องตัวที่ 3 เนี่ยไม่ได้ระบุมาให้ว่ามันทำหน้าที่อะไร ความละเอียดก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวเลขแปลกไปหน่อย ความคมชัดจะอยู่ที่ 80,000 พิกเซลนั่นเอง กล้องหน้าเนี่ยมีความคมชัดมากกว่ารุ่น A36 นะครับ เพราะว่าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล เป็นรูปแบบ fix focus หรือไม่สามารถจะโฟกัสวัตถุระยะใกล้ คล้ายกับรุ่นเมื่อกี้เลยครับ นอกเหนือจากนั้นครับเขามีระบบ AI ในโหมดถ่ายภาพมาให้เล่นอย่างเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น AI Sky ในการปรับพื้นหลังท้องฟ้าให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้น ในวันที่ท้องฟ้าหม่นซะเหลือเกิน ใช้ AI Sky ได้เลยครับ นอกเหนือจากนั้นครับยังมีเครื่องมือ AI อัจฉริยะไม่ว่าจะเป็น Magic Eraser นะครับ ลบคนลบวัตถุออกจากรูปภาพได้ รวมไปถึงครับ Portrait Light ที่สามารถปรับในเรื่องของความสว่างและความเหมาะสมของแสงสีรอบตัวอันนี้มีมาให้ครับ และสิ่งถัดมาที่คุณจำเป็นต้องรู้นะครับ เวลาเราถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จอย่างเรียบร้อยแล้วเขาไม่ได้มีแกลเลอรี่เป็นของตัวเอง ไม่ได้มีแอปดูรูปเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปพึ่งบริการของ Google Photo นะครับ เอาล่ะ เราเข้าสู่เรื่องท้ายๆที่เราอุบเอาไว้ตอนต้นของคลิปวิดีโอนะครับว่าชาร์จเร็วเท่าไหร่ ก่อนจะไปเรื่องชาร์จเอาเรื่องแบตก่อนไหมแบตเตอรี่ครับยังคงพิมพ์นิยมอยู่ในปี 2567 ถึงต้นปี 2568 ก็คือตัวเลขประมาณ 5,000 มิลลิแอมครับ ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ครับ เพราะว่าตัวเครื่อง 2,000 กว่าบาท ให้แบต 5,000 คือตรงตามมาตรฐานอัปเดตปีล่าสุด ในเรื่องการชาร์จเร็วอันนี้แหละครับที่ต้องบ่น แต่เราจะไม่บ่นแรงครับ เพราะว่าเราชมเขามาโดยตลอด เรื่องนั้นเรื่องนี้เขาทำได้ดีตลอดเลยครับ แต่เขามาสะดุดขั้นบันไดอันนี้เรื่องหนึ่งก็คือการชาร์จเร็วของเขาเนี่ยถ้าดูจากอะแดปเตอร์เขาเขียนอย่างชัดเจนเลยว่า 5 โวลต์ 2 แอมป์ 10 วัตต์นั่นแหละครับ กลุ่มเป้าหมายเขาอะน่าจะไม่ใช่วัยรุ่นสายซิ่งอะไรนักหนาหรอก ด้วยราคาเครื่องอาจจะไม่ถูกใจเรื่องการชาร์จ ก็จริงครับ ชาร์จนานหน่อย แลกมากับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แต่ไม่ต้องจ่ายแพงอะไรประมาณนั้น พูดราคาเครื่องกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าผมบอกว่า 2,000 กว่า 2,000 กว่ามาโดยตลอด เริ่มต้นตั้งแต่ Nubia A36 ครับเขาตั้งราคาขายสำหรับแรม 4 ROM 64 ไว้อยู่ที่ 2,199 บาท 2,000 จริงปะจริงสิครับ ผมจะไปเวอร์ทำไม กับอีกรุ่นหนึ่งครับ สเปคเนี่ยก็บอกตามตรงเลยว่าไม่ได้หนีห่างอะไรสักเท่าไหร่ ในเรื่องความจุเพิ่มขึ้นมาครับ ในเรื่องฟีเจอร์บางอย่างมีมากกว่า ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นความแตกต่าง และมีงบประมาณเพิ่มอีกนิดเดียว นิดเดียวจริงครับ ผมไม่โกหก ในรุ่นแรม 4 ROM หรือว่าพื้นที่การเก็บข้อมูล 128 เนี่ยเขาตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 2,499 บาท ผมไม่โกหกอยู่แล้ว เพิ่มตังค์ขึ้นมาอีกนิดเดียวคุณสามารถข้ามจาก gen A36 ไปเป็น A56 ได้เลยแบบง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามแต่ครับ รับประกันศูนย์ไทยไปเลย 18 เดือนครับ เครื่องมีปัญหาเมื่อไหร่ ติดต่อให้ถูกช่องทาง ชื่อว่า Nubia Official Store เขาจะส่งทีมงานมารับเครื่องที่หน้าบ้านของคุณเลย หรือถ้าไม่ใช่ทีมงานก็อาจจะเป็นแบบขนส่งอะที่เขานัดไว้มารับเครื่องอะไรประมาณนี้ เงื่อนไขทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็ไปเช็คดูได้ที่หน้าแฟนเพจของ Nubia ประเทศไทยนะครับ ใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ไปได้เลยทุกช่องทางครับ Shopee Lazada หรือตามหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ หากใครยังหาลิงก์การสั่งซื้อไม่เจอสักที ไปที่ตะกร้าซ้ายล่างของคลิปนี้ก็ได้ ผมปักตะกร้าร้านค้าที่เป็นทางการในประเทศไทยอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ตอบคำถามที่คาใจของคุณได้หรือเปล่า มีอะไรที่คุณยังสงสัยเพิ่มเติมหรือไม่ หรือดูแล้วไม่รู้จะพูดอะไรจริง ๆ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคำหนึ่งให้หน่อยแล้วกันครับว่า Nubia บ้าพลัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ เอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้อีก รุ่นนี้ราคาและสเปค สวนทางกับมาตรฐานวงการมือถือของบ้านเราจริงๆ เอาว่าทิ้งท้ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ